นายกเทศมนตรีตำบลท่ายางได้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่บ้านติดอยู่กลางแม่น้ำค่ะ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2514 นางนฤมลกิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง คณะผู้บริหารสมาชิกสภาและเจ้าหน้าที่ นำเรือเร็วลงแม่น้ำเพชรบุรี บริเวณบ้านท่าต้นโพ หมู่ที่ 1 ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เพื่อเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในบ้าน ขณะน้ำเอ่อท่วมเมื่อคืนวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีความสูงประมาณ 1.30 เมตร จนไม่สามารถเดินออกมาได้สำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้พบมีบ้านปลูกอาศัยอยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรีจำนวน 2 หลังคาเรือน มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ และอีกหลังมีสองสามีภรรยาวัยเกษียณอาศัยอยู่ และรอความช่วยเหลืออย่างใจจดใจจ่อ กระทั่งเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยทั้ง 4 คน ส่วนทรัพย์สินซึ่งเป็นรถยนต์ขณะนี้ยังไม่สามารถนำออกมาได้ นางนฤมลเผยว่า หลังจากได้รับแจ้งจากนายสุมิตรเพชรซ้อน กำนันตำบลท่าคอยว่า มีคนติดอยู่ในบ้านที่ปลูกอาศัยอยู่ริมแม่น้ำเพชร ถูกกระแสน้ำที่ชลประทานเขื่อนเพชร เปิดระบายน้ำลงแม่น้ำเพชรบุรี 362.972 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือวันละ 31.3608 ล้านลูกบาศก์เมตร เปิดเข้าคลองส่งน้ำสายใหญ่ 4 สาย รวม 150.543 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือวันละ 13.0069 ล้านลูกบาศก์เมตร รวม 513.515 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือวันละ 44.3677 ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยในพื้นที่โครงการ 26.41 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าสถานการณ์ขั้นวิกฤต จึงรีบเร่งนำเรือเร็วที่ได้รับมอบจากสันนิบาตเทศบาลภาคกลาง ออกช่วยเหลือทั้งสองครอบครัว รวม 4 ราย จนได้รับความปลอดภัย จึงขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในลุ่มต่ำหรือใกล้กับบริเวณริมแม่น้ำเพชรบุรี ให้เฝ้าระวังการเกิดน้ำท่วมฉับพลันอย่างใกล้ชิดต่อไป จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลง